โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวนะครับที่จะเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชเซลาอิตาลีครับเอ็มโปลีอันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับโตริโนอันดับสิบสองเอ็มโปลีสิบเก้าแต้มจากการชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สี่นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มเวโรนามาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมเนี่ยโรเบโต อเวอร์ซ่าครับบทสิทธิ์ใช้งานเลียมเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับตรงนี้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเกมรับจะเป็นอาเดียนอีมาลีตรงกลางก็มีทั้งยูเซฟเมเล่เอมเนลกิยานซี่ตัวริมเส้นนะครับมีเซบาสเตียนเอสปอร์ติโตนัดที่แล้วยิงสองลูกมีอิบราคิเต้คาคาเซครับกองหน้าเป็นปีโตเปเยกรินีเจอกับกระทิงหินโตริโนสิบหกแต้มจากการชนะสี่เสมอสี่แพ้เจ็ดเกมล่าสุดบุกเสมอเจนัวมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับปาโลวานโนลี่กุนซือยังหมดสิทธิ์ใช้งานดูวานซาปาต้ากองหน้าตัวเก่งที่เจ็บยาวนะครับเกมรับก็เป็นโคโค่ตรงกลางมีคาโรไลเนตตี้ซามูเอลริกกี้นะครับข้างหน้าก็เชอดัมเล่นกับอันโตนิโอซานาเบลียครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันก็บ้านใครบ้านมันนะครับเอ็มโปลีชนะ สามสอง โตริโน่ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองเอ็มโปลีเป็นต่อกับการเล่นในบ้านแต่อย่างที่บอกไปนะครับจริงๆฟอร์มภาพรวมใกล้เคียงนะครับเอ็มโปลีเนี่ยพอไม่มีเลียมเฮนเดอร์สันเนี่ยตรงกลางน่าจะยวบลงครับพี่เจนมองว่าโตริโน่ยังมีทีเด็ดจากเกมรุกทั้งเชอดัมแล้วก็อันโตนิโอซานาเบลียนะครับเกมแบบนี้เอ็มโปลีเป็นต่อซื้อสองมุมวัดใจโตริโน่ครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสสูงจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์โตริโน่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย